นี่จะเป็นเทคนิค การทำไม้ระแนงนะครับ แบบเว้นร่อง นี่เป็นไม้โครงปกติธรรมดา ดอกมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีตัวที่เว้า เป็นลักษณะว่าเว้าโค้งมาอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะกัดไม้ ให้เป็นเหมือนบางใบนะครับ เราก็มาวางชนกันแล้ว ก็เอาด้านที่เป็นเหลี่ยมที่เราไม่ได้ตีเนี่ย มาประกอบกับด้านที่เราตีเหมือนลักษณะบางใบไว้ จะมองออกมาก็เหมือนเป็นไม้ระแนงเว้นร่องนะครับ